ผู้ชี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เราไม่พยายามทำกับพวกเธอ อย่างทนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อ ทำแก่หม้อ ที่ยังเปียก ยังดิบอยู่ อานนท์ เราจะขนาบแล้วขนาบอีก ไม่มีหยุด อานนท์ เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีก ไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจะทนอยู่ได้ คนเรา ควรมองผู้มีปัญญาใดๆ ที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไปว่า คนนั้นละ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ละ ควรคบบัณฑิต ที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบบัณฑิต ชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียวไม่มีเลวเลย ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์หมวดที่ 1ว่าด้วยการทุศีล เรื่อง ผ้าเปลือกปอ ภิกษุทั้งหลาย ผ้าทอด้วยเปลือกปอ ถึงจะยังใหม่อยู่ สีก็ไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกแม้จะกลางใหม่กลางเก่าแล้ว สีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ราคาก็ถูก แม้จะเก่าคล่ำแล้ว สีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมากอยู่นั่นเอง ผ้าเปลือกปอ ที่เก่าคล่ำแล้ว มีแต่จะถูกใช้เช็ดหม้อข้าว หรือทิ้งอยู่ตามกองขยะมูลฝอย นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ข้อฉันนั้นเหมือนกัน แม้นเพิ่งบวชใหม่ เราก็กล่าวว่า มีผิวพรรณไม่งาม เหมือนผ้าเปลือกปอ ที่มีสีไม่งาม นั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกษุนี้ว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใด คบหา สมาคม เข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกษุนั้น ข้อนั้น จะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์ แก่ชนเหล่านั้นเอง ตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่า ใครใคร่ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อ เหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนี้ว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกษุนั้น รับจีวร บิณฑบาตเสนาสนะและเคลานปัจจัยเภสัชบริขาร ของชนเหล่าใด ทานนั้น ย่อมไม่มีผลใหญ่ ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่า มีค่าน้อย เหมือนผ้าเปลือกปอ มีราคาถูก ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกษุทั้งหลาย แม้นภิกษุมัชฌิมภูมิยังไม่เป็นเถระ เมื่อเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่า มีผิวพรรณไม่งาม เหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งาม นั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกษุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใด คบหาสมาคม เข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่าง ของภิกษุนั้น ข้อนั้น จะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่าใครใคร่ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนี้ ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุนั้น รับจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัย เภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่า มีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอ มีราคาถูก ฉะนั้นเรากล่าวภิกษุนั้นว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกษุทั้งหลายแม้นภิกษุผู้เป็นเถระ เมื่อเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งาม นั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกษุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใด คบหาสมาคม เข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกษุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่าใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อ เหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ฉะนั้นเรากล่าวภิกษุนี้ว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุนั้น รับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลานปัจจัย เภสัชบริขาร ของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่ามีค่าน้อย เหมือนผ้าเปลือกปอ มีราคาถูก ฉะนั้นเรากล่าวภิกษุนั้นว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุเถระชนิดนี้ กล่าวอะไรขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุทั้งหลาย ก็จะว่าให้ว่าประโยชน์อะไรด้วยถ้อยคำของท่าน ซึ่งเป็นคนพาล คนเขลา คนอย่างท่านหรือจะรู้จักสิ่งที่ควรพูดดังนี้ ภิกษุเถระนั้นถูกเขาว่าให้ข้อโกรธ แค้นใจ กล่าววาจาหยาบออกมา โดยอาการที่ทำให้ตนต้องถูกสงฆ์ลงอุเขปนียกรรม ในภายหลัง จึงเป็นเหมือนผ้าเปลือกปอ เก่าคล่ำ ที่เขาทิ้งเสียตามกองขยะมูลฝอย ฉะนั้นแล เรื่อง น้ำติดก้นกะลา ราหุลเธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่นิดหนึ่งที่ก้นภาชนะนี้หรือ เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะนิดเดียว เหมือนน้ำที่เหลืออยู่ที่ก้นภาชนะนี้ฉันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสาดน้ำนั้นเทไป ด้วยอาการที่น้ำจะเหลือติดอยู่ได้น้อยที่สุดเป็นธรรมดา แล้วตรัสว่า ราหุล เธอเห็นน้ำที่ถูกสาดเทไปแล้วมิใช่หรือ เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอาย ในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ เขามีความเป็นสมณะเหลืออยู่น้อย เหมือนน้ำที่สักว่าเหลือติดอยู่ตามภาชนะ นี้ฉันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฟั่มภาชนะน้ำนั้นแล้วตรัสว่า ราหุล เธอเห็นภาชนะที่ฟั่มอยู่แล้วนี้มิใช่หรือ เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะเท่ากับน้ำที่ฟั่มภาชนะเสียแล้วอย่างนี้ฉันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหายภาชนะนั้นขึ้น มาดูแล้วตรัสว่า ราหุล เธอเห็นภาชนะอันว่างจากน้ำนี้แล้วมิใช่หรือ เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ เท่ากับความว่างเปล่าของน้ำในภาชนะนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ราหุล เรากล่าวว่ากรรมอันลามกหน่อยหนึ่ง ซึ่งนักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ จะทำไม่ได้หามีไม่ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจะไม่กล่าวมุสา แม้แต่เพื่อหัวเราะเล่น ดังนี้ ราหุล เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้ ราหุล กระจกเงามีไว้สำหรับทำอะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กระจกเงามีไว้สำหรับส่องดูพระเจ้าค่ะ ราหุล กรรมทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่บุคคลควรสอดส่อง พิจารณาดูแล้วดูเล่า เสียก่อน จึงทำลงไปทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ฉันเดียวกันกับกระจกเงานั้นเหมือนกัน เรื่อง งูเปื้อนครูด ภิกษุทั้งหลาย นักบวชชนิดไร ที่ทุกๆคน ควรกระยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้ เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะ ก็ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ ก็ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าใน เปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกษุทั้งหลาย นักบวชชนิดนี้แล ที่ทุกๆคนควรกระยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ข้อนั้นเพราะอะไร ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า ถึงแม้นผู้ที่เข้าใกล้ชิด จะไม่ถือเอา นักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็ตาม แต่ว่าเสียงล่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่า คนคนนี้มีมิตรเลว มีเพื่อนทราม มีเกลอลามก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนงูที่ตกลงไปจมอยู่ในหลุมครูด กัดไม่ได้ก็จริงแล แต่มันอาจทำคนที่เข้าไปช่วยยกมันขึ้นจากหลุมครูด ให้เปื้อนด้วยครูดได้ ด้วยการดิ้นของมัน นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย แม้นผู้ที่เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้ เป็นตัวอย่างก็จริงแล แต่ว่าเสียงล่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่า คนคนนี้มีมิตรเลว มีเพื่อนทราม มีเกลอลามก ดังนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้น นักบวชชนิดนี้จึงเป็นคนที่ทุกๆคน ควรขยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ เรื่อง ทำตัวเหมือนโจร ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์ห้า ย่อมมีโอกาสถัดช่องก็ได้ ย่องเบาก็ได้ ปล้นสะดมก็ได้ ทีชิงก็ได้ องค์ห้าอย่างไรเล่า องค์ห้าในกรณีนี้คือ มหาโจรอาศัยที่ซ่องสุมหนึ่ง ได้อาศัยที่กำบังหนึ่ง ได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจหนึ่ง ได้อาศัยการโปรยทรัพย์หนึ่ง เที่ยวไปคนเดียวหนึ่ง มหาโจรอาศัยที่ซ่องสุมเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ มหาโจรอาศัยเกาะแก่งในแม่น้ำ หรือได้อาศัยหุบเหวตามภูเขา นี้แหละเรียกว่า มหาโจรได้อาศัยที่ซ่องสุม มหาโจรได้อาศัยที่กำบังเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ มหาโจรได้อาศัยพงหญ้าหรือผารก ได้อาศัยเนินดินหรือราวป่าใหญ่ เพื่อเป็นที่กำบัง นี้แลเรียกว่า มหาโจรได้อาศัยที่กำบัง มหาโจรอาศัยที่พึ่งพิงผู้มีอำนาจเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ มหาโจรได้อาศัยพระราชา หรืออำมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชา เป็นที่พึ่งว่าถ้าใครจะโจทย์เราด้วยเรื่องอะไรอะไร พระราชาหรืออำมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชา เหล่านี้จะช่วยโต้แทนเรา ดังนี้ ครั้นใครโจทย์มหาโจรนั้นด้วยเรื่องอะไรอะไรขึ้นจริง พระราชาหรืออำมาตย์ของพระราชาเหล่านั้น ก็ช่วยโต้แทนให้จริง นี้แหลเรียกว่า มหาโจรอาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจ มหาโจรได้อาศัยการโปรยทรัพย์เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ มหาโจรเป็นผู้คนมั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก เขามีแผนการไว้ว่าถ้าใครจะโจทเราด้วยเรื่องอะไรอะไร เราจะปิดปากมันเสียด้วยทรัพย์สมบัตินี้ ดังนี้ ครั้นใครโจทมหาโจรนั้นด้วยเรื่องอะไรอะไรขึ้นจริง เขาก็ปิดปากคนเหล่านั้นเสียด้วยทรัพย์สมบัตินั้น นี้แลเรียกว่า มหาโจรได้อาศัยการโปรยทรัพย์ มหาโจรเที่ยวไปคนเดียวเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ มหาโจรประพฤติตนเป็นคนไม่มีเหย้าเรือน เที่ยวไปแต่ผู้เดียว ที่ทำเช่นนี้เพราะเหตุไร เพราะมหาโจรนั้นคิดว่า มนต์ลับของตนอย่าได้แพร่งพรายไปภายนอกเลย ดังนี้ นี้แหละเรียกว่า มหาโจรเที่ยวไปคนเดียว ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้ ย่อมมีโอกาสตัดช่องก็ได้ ย่องเบาก็ได้ ปล้นสะดมก็ได้ ตีชิงก็ได้ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น ภิกษุลามก ผู้ประกอบด้วยเหตุห้าอย่าง ย่อมทำตนให้ถูกขุดราก ให้ถูกกำจัดความดี เป็นผู้มีความชั่วติดตัว ผู้รู้พากันติเตียน ได้ประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เหตุห้าอย่างอย่างไรเล่า เหตุห้าอย่างในกรณีนี้คือ ภิกษุลามก ได้อาศัยที่ซ่องสุมหนึ่ง ได้อาศัยที่กำบังหนึ่ง ได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจหนึ่ง ได้อาศัยการโปรยทรัพย์หนึ่ง เที่ยวไปคนเดียวหนึ่ง ภิกษุลามกอาศัยที่ซ่องสุมเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุลามก เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรม อันคดโกง เป็นผู้ประกอบด้วยวจีกรรม อันคดโกง เป็นผู้ประกอบด้วยมโนกรรม อันคดโกง นี้แหละเรียกว่า ภิกษุลามกได้อาศัยที่ซ่องสุม ภิกษุลามกอาศัยที่กำบังเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุลามกเป็นคนมีมิจฉาทิฏฐิประกอบด้วยทิฏฐิอันแล่นดิ่ง ไปจับเอาปลายสุดโต่งแห่งความเห็นทั้งปวง นี้แหละเรียกว่า ภิกษุลามกอาศัยที่กำบัง ภิกษุลามกอาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุลามกได้อาศัยพระราชา หรืออำมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชา เป็นที่พึ่งว่า ถ้าใครจะโจทเราด้วยเรื่องอะไรอะไร พระราชา หรืออำมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชาเหล่านี้ จะช่วยโต้แทนเรา ดังนี้ ครั้นใครโจทภิกษุลามกนั้นด้วยเรื่องอะไรอะไรขึ้นจริง พระราชาหรืออำมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชาเหล่านั้น ก็ช่วยโต้แทนให้จริง นี้แหละเรียกว่าภิกษุลามก นี้แหละเรียกว่าภิกษุลามกได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจ ภิกษุลามกได้อาศัยการโปรยทรัพย์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือ ภิกษุลามกเป็นผู้ร่ำรวยด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เธอมีแผนการไว้ว่าถ้าใครจะโจทเราด้วยเรื่องอะไรอะไร เราจะปิดปากเขาเสียด้วยลาภนี้ ดังนี้ครั้นใครโจทภิกษุลามกนั้นด้วยเรื่องอะไรอะไรขึ้นจริง เธอก็ปิดปากคนเหล่านั้นเสียด้วยลาภนั้น นี้แหละเรียกว่า ภิกษุลามกอาศัยการโปรยทรัพย์ ภิกษุลามกเที่ยวไปคนเดียว เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือ ภิกษุลามกเลี่ยงไปอยู่เสียตามชนบทปลายแดนแต่ผู้เดียว เธอเข้าไปสู่สกุลทั้งหลายในชนบท ที่ไร้การศึกษา นั้นๆย่อมได้ลาภ นี้แหลเรียกว่า ภิกษุลามกเที่ยวไปคนเดียว ภิกษุทั้งหลายภิกษุลามกผู้ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมทำตนให้ถูกขุดรากให้ถูกกำจัดความดี เป็นผู้มีความชั่วติดตัว ผู้รู้พากันติเตียน ได้ประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากอย่างนี้แล เรื่อง กอดกองไฟ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเห็นกองไฟใหญ่อันร้อนแรง ลุกโพลง มีแสงโชติช่วงโน้นหรือไม่ เห็นพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะตัดสินเนื้อความสองข้อนี้ว่าอย่างไหน จะดีกว่ากัน คือ การที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟกองใหญ่โน้นอันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วง กับการที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอด นางสาวน้อยแห่งกษัตริย์หรือนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์หรือนางสาวน้อยแห่งคหบดี ผู้ล้วนแต่มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนิ่ม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดนางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ หรือนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์หรือนางสาวน้อยแห่งคหบดี ผู้ล้วนแต่มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนิ่มนวลนั่นแหละดีกว่า เพราะว่าการที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟใหญ่โน้น อันร้อนแรงลุกโพลง มีแสงโชติช่วง นั้นเป็นความทุกข์ทนได้ยากพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราจะบอกเราจะอธิบายแก่พวกเธอทั้งหลายให้เข้าใจ การที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟใหญ่โน้นอันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วง นั้นต่างหากเป็นการดีสำหรับคนซึ่งเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่ลามก ไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมม เหมือนที่เทขยะมูลฝอยข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าการที่เขาจะต้องตายหรือได้รับทุกข์เจียนตาย เนื่องจากเหตุที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟใหญ่อย่างนั้น หาได้เป็นเหตุให้เขาต้องไปเกิดในอบายทุกติวินิบาตนรก ภายหลังแต่ความตาย เพราะการกระทำแห่งกายไม่ ส่วนการที่เขาเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย แล้วยังมีความคิดที่จะเข้าไปนั่งกอดนอนกอด นางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ หรือนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์หรือนางสาวน้อยแห่งคหบดีผู้ล้วนแต่มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนิ่มนวลนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เขาตลอดกาลนาน ภายหลังแต่ความตาย เพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก